We on fire. Step up in the party, step up in the party high. We on fire. Right up to the party, right up to the party.
สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวันวันนะฮะเราอยู่กันที่รถบ้านบางบอนเช่นเคยนะฮะรถบ้านบางบอนตั้งอยู่ที่เลยซอยเอกชัย 126 นะฮะมา 40 เมตรนะฮะจะเจอโชว์รูมนะฮะหลังคาสีแดงรถบ้านบางบอนเป็นโชว์รูมห้องกระจกนะฮะมีบริการเคลือบแก้วและ บริการล้างรถนะฮะและมีศูนย์ service และรถมือ 2 คุณภาพดีนะฮะวันนี้ผมอยู่กับเจ้า 370Z นะฮะปี 2009 นะฮะเป็นรถจดประกอบปี 2011 นะฮะเราการันตีนะฮะเรื่องภาษีถูกต้องไม่มีย้อนหลังแน่นอนตรวจสอบเช็คได้นะฮะเรามีฝ่ายตรวจสอบที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีนะฮะ เจ้าคันนี้ โดยรวมนะครับตอนนี้เรามาดูที่ภายนอกกันก่อนนะฮะ ไฟหน้านะฮะไฟหน้าเป็น nismo นะฮะ มาพร้อมฝากระโปรงหน้าคาร์บอนนะฮะแต่งมาให้เลยนะครับ มีชุดแต่งรอบคันนะฮะเป็นของทรง amuse นะฮะแล้วก็เรามาดูกันที่ล้อนะฮะล้อเป็นล้อ TE 37นะฮะไม่แท้นะฮะอันนี้ผมบอกก่อน เบรกเป็นเบรก S แท้นะฮะแต่มีการผ่านทำสีมานะฮะแต่เป็นเบรกแท้นะฮะอันนี้ผมมีการเช็ครายละเอียดมาแล้วนะฮะฝาครอบนะฮะเป็นคาร์บอนเคปล่า นะครับต่อไปเป็นที่ครอบเสานะฮะเป็นของ nismo นะฮะ ต่อมาเป็นที่ด้านหลังกันนะฮะอันนี้ชุดแต่งรอบคันเป็นทรง amuse เลยนะฮะสวยๆนะฮะท่อเป็นท่อนะฮะเดินมาตั้งแต่ วายไปเลยนะฮะ เป็นท่อ ทำงานบ้านเรานะฮะ เสียงมาแล้วนะฮะเสียงนุ่มเพราะนะฮะตามสไตล์เครื่อง V6 นะฮะ 3,700 ซีซี เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในกันแล้วกันอ่ะเรามาดูภายในกัน คันนี้ผมบอกก่อนนะฮะเป็นสีเหลืองแท้เดิมจากโรงงานไม่มีการกลับสีใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ตามซอกอะไรประตูเดิมนะฮะตะเข็บอะไรเดิมนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบนะครับภายใน 37 คันนี้มาด้วยเบาะหนังดำสลับแดงนะครับ พวงมาลัยมี Paddle Shift นะฮะเกียร์เป็น Tiptronic นะฮะ แล้วสามารถปรับเปลี่ยนที่ Paddle Shift ได้มีการติดหน้าจอเสริมมานะฮะเป็นหน้าจอ Android นะฮะมาจากเราเนี่ยนะฮะไม่ใช่มาจากโรงงานนะฮะ ตัวกุญแจเป็น keyless นะฮะกดสตาร์ทได้เลยอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องเครื่อง บอกเลยตัวถังคันนี้สวยมาก นะฮะมาดูห้องเครื่องกัน เจ้าห้องเครื่องคันนี้นะฮะเป็น พื้นฐานเดิมๆเลยไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะฮะมีแค่เดินท่อมาอย่างเดียวนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการขับขี่นะฮะโช้คเป็นโช้คแก๊ป4ต้นนะฮะแก๊ป SS นะครับผม ตัวซุ้ม ซุ้มเบ้านี่นะฮะเดิมนะฮะเดิมโรงงานนะครับไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะฮะเป็นสีเหลืองเดิมโรงงานนะฮะช่วงล่างอะไรแน่นมากบอกเลยว่าคันนี้ขับเนียนมากนะครับสำหรับเจ้า 370Z คันนี้อ่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะฮะราคาเนี่ย เรามีการทำโปรโมชั่นจาก 2,90,000 นะฮะเราลดไปเลย 200,000 เหลือ 1,890,000 เท่านั้นนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้ 1,800,000 นะฮะดาว 90,000 บาทจัดไฟแนนซ์ผ่อนสูงสุดได้ 60 งวด 5 ปีนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจนะฮะติดต่อ 0853029999 นะฮะ 0853029999 หรือใครสนใจอยากจะเข้ามาชมรูปนะฮะดูได้ที่เพจ RBB1 รถบ้านบางบอนนะครับสำหรับวันนี้ผมนายวันวันขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
The way you like, maybe I could waste some time on you.